สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาในโซนหนุมานอีกแล้วทำไมผมถึง <coughs> มีหนุมานเยอะเพราะผมค่อนข้างที่จะประทับใจนะครับด้วยที่ว่าเรื่องหนึ่ง คือขออนุญาตนอกเรื่องนิดนึงนะก็คือมีครั้งหนึ่งผมได้ ไป ประมูลเป็นหนุมานหลวงปู่ทิมรุ่นหนุมาน500นะครับรุ่นแรก แล้วทีเนี้ย ผมก็ได้ขายไปทำให้ผมได้มีกำลังใจกลับมาเล่นพระอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่ามาเล่นพระหรอกก็มีกำลังใจกลับมาสะสมพระเพิ่มเติมอย่างนี้ดีกว่า เนาะแต่ทีนี้ผมก็อธิษฐานว่าโอ้เราก็ รู้สึกว่าองค์นั้นเป็นองค์แรกที่ทำให้เราพอมีเงินทุนในการ ไปเช่าหาพระต่างๆตามสนามพระเนาะ ผมก็เลยอธิษฐานว่าโอ้อยากจะได้หนุมานกลับมาสักครั้งในราคาที่ไม่แรงมาก และดันในกลุ่มก็มีเรื่องเกี่ยวกับว่าหนุมานอมฤต แล้วก็เขาเรียก มีมวลสารของหนุมาน500อยู่ด้วย ก็เลยโอเคงั้นผมจัดเลยองค์นี้แล้วก็นำมาห้อยคอนะฮะนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงชอบหนุมานแล้วก็ไปฟังตามตำนานตามอะไรใน YouTube เนี่ยฮะก็ยิ่งชอบหนักเข้าไปใหญ่เลย นี่ฮะก็เลย ค่อนข้างที่จะมีหนุมานในระดับหนึ่งครับ นี่แล้วก็องค์นี้ครับที่อยู่ข้างหน้านี่เลย นี่เป็นหนุมานของหลวงปู่เกลี้ยงนะครับวัดเนิน สุทธาวาสนะครับที่จังหวัดชลบุรีเป็นรุ่นเสา55ก็คือสร้างปี 2555 เป็นรุ่นเสา5นะครับตัวนี้น่าจะเป็น เนื้อนวะ ผมไม่มั่นใจว่าเนื้อนวะหรือเนื้อสตะโลซา ขออภัยฮะไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อนวะหรือว่าเป็นเนื้อเขาเรียกอะไรเนื้อสตะโลหะเนาะก็เดี๋ยวลองชมมันก่อน <coughs> เนี่ยใกล้ๆ นี่ด้านหน้าก็จะเป็นหลวงปู่เกลี้ยงนะครับ นะฮะอยู่ที่ชลบุรีนะเสา555อ่ะลองดูรายละเอียดกันก่อนครับ นี่ครับลองพิจารณากันดูส่วนตัวผมดูแท้นะครับเพราะว่าไป ทำการบ้านใน Google มาละ ก็ถือว่าดูแท้ก็คือเหมือนเดิมฮะถ้าเอามาลงแล้ว ถ่ายคลิปลง YouTube แล้วก็คือผมรับประกันแท้ทุกองค์นะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเช่าหา ต้องการที่จะมี นำเก็บไว้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ เบอร์โทร 0805747555 แอดไลน์มาก็ได้นะครับส่วนใหญ่ผมก็จะชอบให้คุยทางไลน์เพราะว่า ผมจะส่งบัตรประชาชนพร้อม book bank ให้เพราะแล้วก็ถ่ายพร้อมรูปพระให้นะครับ ก็เพื่อเพิ่มความมั่นใจเพราะว่าเราไม่มีเก็บปลายทางแล้วนะฮะ ลองดูก่อนรายละเอียดค่อนข้างที่จะ เรียบร้อยดีนะครับ ดูแล้วไม่ได้ เบอร์บวมอะไรอย่างนี้ ก็เลยหยิบจับมานะครับ องค์นี้ก็ไม่แพงนะครับ เห็นบางที่ก็เป็นหลักพันแต่ผมปล่อยหลักร้อยนะเพราะว่าองค์นี้ไม่ได้มาไม่แพงนะครับ โอเคนี่ฮะภาพรวมดูโดยระดับหนึ่งนะ หลวงปู่เกลี้ยงหนุมานนะครับ นี่ครับผม โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ